ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริษัท โรบินสันนครศรีธรรมราชแล้วก็มีบูธของ Nissan นะครับ ตอนนี้ Innovation และนี่นะ วันนี้ก็ตัวใหม่นะครับ Navara Black Edition นะครับ มี King Cab King Cab แล้วก็ Double Cab แล้วก็นี่ครับ ราคาของเขา เกียร์ manual เกียร์ออโต้ ราคาเท่านี้นะ หาข้อมูลได้ที่ศูนย์ต่างๆนะครับทั่วประเทศ นี่นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะฮะรุ่นนี้ออกมา ประทับใจมาก โคมไฟก็เป็นลักษณะเป็นโปรเจคเตอร์นะ สวยงาม ตัดหมอกคู่นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ ก็เป็นลักษณะนะครับ สี่ประตู แคบกว้างด้านหลัง มีกล้องหลังด้วยนะครับนี่ ก็กว้างเหมือนกันนะครับชุดนี้ ก็เป็นรถบรรทุกแกร่งนะครับใช้งานทุก ใช้บรรทุกแบบแกร่งนะบรรทุกงานช้างได้เลยนะครับเนี่ย ก็รุ่นนี้จะเป็นเนี่ยฮะ ก็เป็น Black Edition ครับแกร่งที่เทคโนโลยีนะครับ เราเปิดดูนะครับนี่ ก็สีดำนะฮะ ยังหอมใหม่อยู่นะครับความใหม่ยังมีอยู่ ก็จะมีเบล เบลรัดนะครับสำหรับด้านหลัง ห้องผู้โดยสารกว้าง มันจะมีช่องแอร์ด้านหลังด้วยนะ เหมือนแคมรี่เลยฮะ รถรุ่นท็อปท็อป แล้วก็มีที่วาง วางแก้ว เบาะเป็นลักษณะเป็นกำมะหยี่นะฮะ แต่ว่าไม่สันทัดนะ ต้องเป็น น่าจะรักษายากนะครับ กระจกมองเห็นชัด นี่ รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้รู้สึกว่า นะฮะ ก็จะมี ตัวปิดเปิดช่อง บิดไปมาไปมาได้นะครับ นี่ไว้ใส่แก้ว ก็บริเวณกับประตูก็จะมีลักษณะเป็นเป็นกำมะหยี่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นหนัง เป็นพลาสติกหนังคล้ายๆหนังนะแต่เป็นพลาสติกนะ ตรงนี้จะเป็นเป็นหนังไว้เลยนะหนังกำมะหยี่ ใส่แก้วใส่ของในลำโพงอยู่ตรงนี้นะฮะ อืม ข้างบนคงจะติดตั้งแล้วใส่ ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะ คงจะเป็นใส่ อะไรสักอย่างนี่ฮะอ๋อใส่พวก ชาร์จแบตเตอรี่หรือว่า เกี่ยวพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า มีปลั๊กเรียบร้อย มันดูแบบรู้สึกว่าเป็นไฮโซมากครับข้างในเนี่ย นี่ฮะ นี่ กว้างนะฮะ เอามาดูนะเก๊กเป็นไงบ้างโอ้โห มีอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วคู่มืออยู่ในนี้นะฮะ ก็ <coughs> จะมีสายเสียบอะไรเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันครับรูแบบเดียวกันแล้วก็ ลักษณะมี ยู เอส บี ด้วยนะแล้วก็มีพวก เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสามารถต่อเชื่อมกับหน้าจอได้เลยนะฮะ พวกกล้องต่างๆมันมีมินิกล้องนะใส่เข้าไปใน เกียร์ออโต้นะฮะ โอ้โห นะฮะ ดีนะครับมันดูทะมึงนะฮะ ก็สามารถมาซื้อได้นะครับที่ ศูนย์ของ นิสสันนะครับที่นครศรีธรรมราชแล้วก็หรือว่า ทั่วประเทศนะฮะ ก็จะมีไฟดันกระจกด้วยนะ ข้างในจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะฮะนี่ น่าจับแล้วเนิร์ดเนิร์ดดีนะ แล้วก็จะมีนี่ฮะ ดึงพลาสติก มาดูหน้าคอนโซลที่พวงมาลัยก็มีนะ อุปกรณ์ต่างๆ เราไม่ต้องสัมผัสกับหน้าจอก็ได้นะ เป็นทัชสกรีนหน้าจอแต่ว่านี่ เราสามารถเปิด ปรับปรุงหรือว่า เปิดระบบ คอนโซลที่ มัลติมีเดียบนที่พวงมาลัยได้เลย รุ่นนี้ก็สตาร์ทปุ่มด้วยนะครับ ลักษณะเป็นรุ่นที่ใหญ่นะครับ กว้างไม่แคบนะครับสำหรับผู้โดยสาร ก็จะมีก็จะมีปุ่มตรงนี้ครับ จะเป็นปุ่ม เปิดปั๊มไอ้ที่เปิด ฝาใส่น้ำมัน อันนี้ด้านบนนะ ข้างบนจะมีอะไรเนี่ย เกี่ยวกับวิทยุหรือเปล่านะไอตัวคล้ายๆแบบ หูฉลามนะ มันดูแบบ แข็งแกร่งนะครับ ในการดีไซน์ ก็อย่าลืมครับกด subscribe ติดตามผลงานทาง YouTube ด้วยนะครับ ช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะครับ คนไหนที่สนใจก็สามารถที่จะมาซื้อใน บริษัท สุราษฏร์ปิยะจำกัดสาขานครศรีธรรมราชได้นะครับ ขอบคุณครับ